สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาปลาข่อน <laughs> ตั้งอื่นก็เจ้าไต่อึ่งนะครับผมตั้งนี่หาปลาข่อนนะพี่น้องปลาอยู่สระผมนี่ครับผม นี่ ฟังตั้งนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับผมฝนบ่มาจักเทื่อคามมีปลาตกค้างเนาะก็เลยว่าสิ พาพี่น้องมางุมเบิ่งเลาะนี่คือจังเห็นมัน ดิ้นเร็ดๆอยู่นะ ก็ ฝนบ่มาก็ หาปลาข่อนนะพี่น้องน้ำสระ เขียวเบิดละน้ำพี่น้อง ฝนบ่มาใส่ได้ครับผม การหนักอีหลีปีนี้ทางอื่นเพิ่นคือฝนดีแต่พวกนี้ <laughs> ทางนี้แล้งครับผมอ่ะไปครับผม ไปเลาะเบิ่ง นำกันครับผมว่าเฮาสิได้ปลาบ่มันสิมีตกค้างบ่ครับผม ลุยกันครับ มึงพี่น้องน้ำเขียวเบิดละ จันทางนี้คือจังหลันนะพี่น้อง คือจังหลัน โอ้ ขี้ตมดูด ยกจนหลุด นั่นซื่อครับบ่มีตัว ปลาหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตักน้ำออกก่อนผมเห็นมันดิ่นอยู่นะผมว่ามันน่าจะมี อุ้ย ก่อนอื่นเขาเก็บเอาผักบุ้งก่อนนะพี่น้องนะ ยอดผักบุ้ง เก็บเอาผักบุ้งก่อน ผม เก็บยอดผักบุ้งก่อน ยอดผักบุ้งงามๆนี่ผัดอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเราลง ลุยแล้วมันสิเก็บบ่ได้นะครับ อืม ผักบุ้ง เห็นยังติงอยู่นี่พี่น้อง ปลาหยังบุ โอ้ พี่น้อง นี่ โอ้โห กบ ว่ามันยังติงอยู่ฮะพี่น้องนี่ โอ้ แจ่มเลยครับ ได้ของดีมาแล้ว ว่ามันปลา กบกบสวยๆครับ ตุ่มมาหลายแต่โอ้ย ตุ่มไหม ผม สาออก ปลาเข็ง กินขอตาคนบัด มีปลาบันพี่น้องไม่แต่ขี้ตุ่ม นี่ปลาเข็งครับ โอ้ย ตุ่มหลายบัดเนี่ย เฮ้ย ตุ่มหลายเพียงพี่น้อง โอ้ ตุ่มเลิกปะนี่ตัวนี้ ว่าปลาอยู่ในตุ่มนี่นะพี่น้องนี่นะ ตุ่มมันหลายนะ อืมนี่พี่น้อง ขอขอ นี่ เบิ่งครับ ตุ่มขี้โคลน ปลาเข็ง ปลาน่ะจะอยู่ในตุ่มนะครับ ไม่นะปลาเข็ง ต้องกวนต้มไว้นะพี่น้องให้มันขึ้น นี่พี่น้องผมกวน กวนขี้ตมไว้จะข้าว มันลมแห้ง โอ้ห่อนกับห่อนพี่น้อง แดดไหม เดินสุบวง แดดสุดยอดเลย ข่ายเห็นปลา ดิ้นขึ้นมาหายใจพี่น้อง โอ้ นั่งก็ได้โอ้พี่ น้อง โอ้ พี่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  หินลงมาผิดตัว ปลาเข็ง ในห้อยตีน ปลาคนหน่อยโอ้ยตัวปลาไหม พี่น้อง ขึ้นได้บ่ล่ะ ดินกันล่มปวด บ่ขึ้นก็เอาไว้อย่างสิล่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวมันขึ้นจังมาเก็บเอาใหม่ มันแดดอยู่ปะเนี่ย <laughs> แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย ไปพี่น้องไปเบิ่งผลงานกัน พี่น้องผลงาน ผมสิปล่อยเขานะครับพี่น้องผมสิบ่เอา ผมสิบ่เอาแต่ว่าตัวปลาเข็งนี่ผมอาจจะเอาไว้ ถ้าผมสิ ขังไว้ลองเบิ่งจนสิเอาไปเฮ็ดเหยื่อ เฮ็ดเหยื่อปลาตองอยู่น้ำห้วยปลาตองกายลองเบิ่ง หามีปลาตีเนาะ ถือว่าเฮามา ปล่อยเขาจากน้ำแห้งเนาะพี่น้อง อันดับแรกปล่อยกบไปก่อน ไป ปลาคอ ไป เดี๋ยวปลาเข็งจะล่องเอาไว้ไปเฮ็ดเหยื่อล่องเบิ่ง ขันมันบ่ตายนะ ขอไป สี่หาโต สี่หาโตขัน ใส่เลาะห่วยกันปะตองตีกัน ในการอยู่เด้ นี่ครับผมแนวที่เขาเหลือได้ กับพี่น้องมื้อนี้ หากินแบบบ้านๆก็ นะครับผมว่า หา เอาปลาลุกล่องบึง เห็นมาดิ่นดอแรดดอแรดดอแรดกับ มันบ่หลายนะครับมันก็สิบืนลงมาสะใหญ่แน่แล้วน้องน้องใหญ่แน่แล้วเพราะว่า หม่องนั้นมันยังตกค้างอยู่กับ ถือว่า ก็ได้กบมาตัวหนึ่งแต่ผมบ่เอาผมปล่อยลงสระ ให้มัน แพร่ <laughs> เห็นแพร่ ครับว่าฝนตกพอได้มีกบมันเป็นกบผูนะพอได้ ผสมพันธุ์พอได้ขยายพันธุ์เนี่ย มันยังอึดอยู่ นี่ครับผมแล้วก็ ได้ผักบุ้งนะครับผมเนี่ยอยู่เนี่ยกินแบบบ้านๆเนาะ มันนี่ก็ หากินง่ายๆพี่น้อง <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ